เรียกได้ว่าเก่งครบสูตรทั้งความสวย ความสามารถ และความเป็นบอสตัวจริงสำหรับนางเอกซุปตาร์ เบลล่าราณีแคมเปน ที่ล่าสุดขอผันตัวจากแวดวงบันเทิง มาสวมบทบาท ซี อี โอ คนสวย เปิดแบรนด์ใหม่สุดปัง เกี่ยวกับวันนั้นของเดือนของสาวๆ เบลล่าเปิดตัวธุรกิจใหม่ที่เจ้าตัวลงมือดูแลเองทุกขั้นตอน กับผลิตภัณฑ์สุดพิเศษ กางเกงในผ้าอนามัย ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้หญิงยุคใหม่ รู้สึกมั่นใจและสบายตลอดวัน ซึ่งงานนี้เธอไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์ แต่เป็นเจ้าของแบรนด์ตัวจริงเสียงจริง ก่อนหน้านี้เบลล่าเคยประสบความสำเร็จกับแบรนด์ขนมหวาน Jo's Banoffee คาเฟ่สไตล์อบอุ่นน่ารักที่ขยายสาขาไปทั่วกรุงเทพอยู่แล้ว งานนี้จึงไม่แปลกที่แฟนๆ จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บอสเบลล่าคือของจริง และแน่นอนว่ามีกำลังใจดีจากหวานใจหนุ่มนักธุรกิจสุดหล่อ วิล ชวิณเจียรวนนท์ทายาทเครือซีพี ที่หลายคนแซวกันว่าเป็นว่าที่สะใภ้หมื่นล้านตัวจริง เพราะนอกจากจะสวยและฉลาดแล้วยังมีวิสัยทัศน์ทางธุรกิจเฉียบคมไม่แพ้ใคร จากภาพที่เบลล่าเคยไปดูงานในอาณาจักร ซี พี วันนี้ดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่า เธอกำลังสร้างอาณาจักรของตัวเองอย่างมั่นคง และน่าชื่นชมจริงๆ